เมื่อชายคนหนึ่งที่เคยปักใจเชื่อว่าเวทมนต์ไม่มีอยู่จริง จนกระทั่งเขาได้พลัดหลงเข้าไปเจอกับวิทยาลัยเวทมนต์ลึกลับที่ถูกซ่อนอยู่ท่ามกลางเมือง และถูกเชิญให้ไปร่วมทดสอบเพื่อเข้าเรียนในวิทยาลัยแห่งนั้น เรื่องราวต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเขา เชิญไปรับชมกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง The Magicians หลังจากที่เพนนีได้สัมผัสกับกระดุม เขาก็โผล่มายังน้ำพุแห่งหนึ่งที่ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหน ทันใดนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหา บอกว่าเธอชื่ออีฟ และที่นี่ก็คือเนเธอร์แลนด์ เป็นศูนย์กลางที่จะทำให้เดินทางจากมิติหนึ่งไปยังอีกมิติหนึ่งได้ แล้วอีฟก็ถามเพนนีว่านายมาจากน้ำพุไหน ซึ่งพอเพนนีตอบไปว่าเขามาจากโลก อีฟก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะคนที่มาจากโลกมักจะนำเวทมนต์ที่น่าสนใจมาด้วยทุกคน เธอจึงถามเพนนีต่อว่าแล้วอะไรที่พาเขามาที่นี่ เพนนีจึงบอกไปว่าแค่กระดุมเม็ดเดียว พร้อมกับเอามันออกมาให้อีฟได้ดู แต่ว่าทันใดนั้นอีฟก็พยายามที่จะแย่งกระดุมไปจากเพนนี และในระหว่างนั้นพวกคนอื่นๆที่กำลังซ่อนตัวอยู่ก็พากันออกมาหา พอเพนนีเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วเขาจึงใช้กายทิพย์หายตัวหนีไป แล้วไปโผล่ยังอีกน้ำพุหนึ่งที่ยังคงอยู่ในเนเธอร์แลนด์แห่งนี้ แต่ทว่าพอมองไปรอบๆก็เห็นว่าที่นี่มันเต็มไปด้วยน้ำพุมากมาย ที่เป็นประตูเชื่อมต่อกับมิติของใครของมัน และเพนนีก็จำไม่ได้ว่าน้ำพุที่เขาจากมามันคือบ่อไหน เพนนีก็เลยเปลี่ยนมาวาดวงแหวนเพื่อจะใช้กายทิพย์เข้าไปในหัวของเควินตินแทน และพอเข้าไปถึงก็เจอกับอลิสที่แต่งตัวแปลกๆ ทันใดนั้นจูเลียก็โผล่ออกมาแล้วเข้าไปจูบกับเธอ ตามด้วยเควินตินที่ออกมาหาเพื่อจะพาทั้งสองไปจับมังกรกัน ซึ่งสิ่งที่เพนนีกำลังเห็นอยู่นี้ มันก็คือความฝันของเควินตินเอง และเมื่อเควินตินได้เจอกับเพนนีที่เข้ามาในฝัน เขาก็ถามเพนนีว่านายหายไปไหนมาตั้ง6 สัปดาห์ ซึ่งเพนนีก็บอกว่าเขาถูกพาไปยังเนเธอร์แลนด์ มันเป็นสถานที่ส่วนหนึ่งของฟิโลลีและมีน้ำพุมากมายซึ่งแต่ละที่จะเชื่อมต่อไปยังอีกโลกหนึ่ง และเวลาที่นั่นก็ผ่านไปแค่ 6 ชั่วโมงเอง ตอนนี้เขากำลังหลงทางและหาน้ำพุของโลกไม่เจอ เพนนีจึงขอให้เควินตินช่วยหาวิธีพาเขากลับไปทีต่อจากนั้นพอเควินตินได้ตื่นขึ้นมาในเช้าอีกวัน เขาก็เอาเรื่องที่เพนนีมาเข้าฝันไปเล่าให้กับพวกเอเลียสเพื่อจะช่วยกันหาวิธีพาเพนนีกลับมาอีกครั้ง และในระหว่างนั้นอลิสก็บอกว่าเธอพอจะรู้จักกับคนหนึ่งที่เป็นผู้ใช้กายทิพย์ เธอกับเควินตินจึงจะลองพากันไปหาเขาดู เผื่อว่าเขาอาจจะมีวิธีช่วยเพนนีได้ และในขณะเดียวกันนี้ทางฝั่งของเพนนีที่กำลังซ่อนตัวจากพวกอีฟ พอเขาเห็นว่าพวกเธอพากันไปทางอื่นแล้ว เพนนีจึงคิดจะลองโดดลงไปในน้ำพุดู แต่ว่าจู่ๆเขาก็ดันเหยียบโดนกับประตูบางอย่างทำให้ตกลงไปในสถานที่แห่งหนึ่งที่เหมือนกับห้องสมุด ส่วนทางฝั่งของจูเลียที่ตอนนี้กำลังนั่งคุยแชทกับผู้มีเวทมนต์กลุ่มหนึ่งที่ริชาร์ดได้แนะนำให้มา ซึ่งเธอก็ยังไม่รู้ว่าคนเหล่านี้เป็นใครกันบ้าง และในระหว่างนั้นริชาร์ดก็ได้เข้ามาหา เพื่อจะขอยืมห้องของจูเลียทำโปรเจกต์บางอย่าง แล้วเขาก็ทำการร่ายเวทมนต์ใส่กำแพง เพื่อเปลี่ยนให้มันกลายเป็นประตูเปิดให้คนอื่นๆเข้ามาได้ ซึ่งคนเหล่านั้นก็คือผู้มีเวทมนต์ที่จูเลียเพิ่งจะคุยแชทด้วยเมื่อกี้เอง และทันใดนั้นจู่ๆเคดี้ก็ได้ตามเข้ามาอีกคน เพราะเธอเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้เข้ามาอยู่ร่วมกลุ่มกับจูเลียด้วย ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของอลิสกับเควนติน ตอนนี้ทั้งสองได้พากันไปถึงยังบ้านแห่งหนึ่ง เพื่อจะขอพบกับชายที่เป็นนักเดินทางกายทิพย์ และพอเปิดประตูเข้าไปข้างในนั้น ก็เต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่กำลังแต่งตัวเหมือนกับชาวโรมัน แถมยังกำลังมั่วสุมและมีปาร์ตี้เซ็กกันอยู่ เควนตินจึงถามอลิสว่าใครเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ทันใดนั้นพ่อของอลิสก็ได้เข้ามาหา จึงทำให้เควนตินรู้ว่าที่นี่ก็คือบ้านของอลิสเอง แล้วอลิสก็บอกกับเควนตินว่าแม่ของเธอรู้จักกับนักเดินทางกายทิพย์คนหนึ่ง เธอจึงสั่งให้เควนตินอยู่คุยกับพ่อไปก่อน ส่วนเธอจะขึ้นไปหาแม่ที่อยู่ชั้นบน แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของเพนนี หลังจากที่เขาตกลงไปในห้องสมุดแห่งหนึ่ง ในระหว่างนั้นก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหา ซึ่งเธอมีชื่อว่าเซลดา และเป็นบรรณารักษ์ในห้องสมุดของเนเธอร์แลนด์แห่งนี้ ส่วนคนที่อยู่ข้างนอกพวกนั้น ก็คือคนที่เคยทำงานเป็นผู้อารักขาให้กับเนเธอร์แลนด์ แต่ด้วยสถานการณ์ที่ตึงเครียด จึงทำให้พวกเขาต้องกลายเป็นแบบนั้น และคอยดักปล้นผู้คนที่เดินทางมาจากโลกอื่น เพนนีจึงถามต่อว่าตอนนี้เขาหาบ่อน้ำพุที่ใช้กลับโลกไม่เจอ พอจะบอกได้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน เซลดาจึงบอกว่าเธอสามารถสั่งแผนที่มาให้ได้ แต่ต้องใช้เวลาประมาณ 2-4 สัปดาห์จะมาถึง ซึ่งพอเพนนีได้ยินแบบนั้น ก็หมายความว่าเวลาที่โลกของเขาจะต้องผ่านไปถึง 2 ปี แล้วเซลดาก็บอกให้เพนนีตามเธอไปที่ชั้นเก็บหนังสือ ซึ่งหนังสือทุกเล่มที่อยู่ในห้องสมุดแห่งนี้ มันก็คือฐานข้อมูลของทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ และพอเพนนีเข้าไปถึงก็เจอกับหนังสือของพวกเควนตินที่ถูกเก็บเอาไว้ รวมไปถึงของเขาเองก็มีอยู่ในนี้ด้วยเหมือนกัน จากนั้นเซลดาก็เอาหนังสือข้อมูลของมาร์ตินแชดวินออกมา ซึ่งพอเพนนีเห็นว่ามันเป็นของมาร์ติน เขาจึงจะขอดูข้างในนั้นว่ามันมีอะไรเกี่ยวกับ The Beast หรือเปล่า แต่ว่าเซลดาก็ไม่ยอมให้ดู เพราะคนที่มีบัตรห้องสมุดเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์อ่านมันได้ แล้วเธอก็นำมันไปถ่ายเอกสารเพื่อจะเอาแค่หน้าสำคัญให้กับเพนนี จากนั้นเซลดาก็ส่งตัวเพนนีกลับออกไปที่น้ำพุอีกครั้ง ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของอลิส ในขณะที่เธอกำลังจะขึ้นไปคุยกับแม่ ทันใดนั้นแม่ที่อาบน้ำอยู่ก็เรียกให้อลิสเข้าไปหาพอดี ซึ่งแม่ของอลิสนั้นไม่ชอบให้เรียกเธอว่าแม่ทำให้อลิสต้องเรียกเธอว่าสเตฟานีแทน และดูเหมือนทั้งสองคนจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ เพราะหลังจากที่พี่ชายของอลิสได้หายตัวไป แม่กลับไม่คิดที่จะสนใจ และไม่อยากรู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาทำให้อลิสเคยคิดว่าแม่นี่แหละที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของชาลี และพอทั้งคู่เถียงกันไปเถียงกันมาอยู่สักพัก แม่ก็บอกอลิสว่าเธอจะขอตัวออกไปแล้ว เพราะไม่มีอะไรที่ต้องคุยกับอลิสอีก แล้วนางก็เดินออกจากห้องน้ำไปทันที ต่อจากนั้นอลิสก็กลับเข้าไปหาเควนตินที่ห้องของเธอด้วยความโมโห เพราะเธอไม่ได้จะมาที่นี่เพื่อทะเลาะกับแม่ แต่ว่าแม่กลับทำให้เธอต้องอารมณ์เสียซะก่อน เควนตินจึงถามว่าแล้วข้อตกลงกับนักเดินทางกายทิพย์คนนั้นคืออะไร อลิสก็บอกว่าแม่ของเธอรู้จักกับนักเดินทางกายทิพย์คนหนึ่งชื่อว่าโจและมาจากโลกอื่น ตอนนี้ทั้งสองคนกำลังเป็นชู้รักกันอยู่ และเหตุผลที่พ่อของเธอต้องจัดปาร์ตี้เซ็กในบ้าน ก็คงเป็นเพราะต้องการเรียกร้องความสนใจจากแม่ ดังนั้นเธอจึงไม่อยากคุยเรื่องของโจในตอนที่พ่ออยู่บ้าน ส่วนทางฝั่งของจูเลีย ที่ตอนนี้กำลังอยู่กับเคดี้สองคนในห้อง เนื่องจากริชาร์ดและคนอื่นๆได้พากันไปทำโปรเจกต์อยู่อีกห้องรอ เพราะการที่เคดี้กับจูเลียจะเข้าร่วมพิธีกับทุกคนได้นั้น พวกเธอจะต้องฝึกใช้คาถาทั้ง 12 คาถาให้ได้ก่อน ต่อจากนั้นเคดี้ก็พูดกับจูเลีย เพื่อจะเคลียร์เรื่องการตายของแม่เธอ ซึ่งจูเลียก็บอกว่าเธอเองก็เสียใจ ที่ฮันนาต้องมีชะตากรรมแบบนั้น แต่ว่าเธอไม่ใช่ต้นเหตุที่ทำให้นางต้องตาย และตอนนี้เธอก็กำลังชดเชยให้กับอดีตที่เคยเกิดขึ้น ซึ่งเคดี้ก็ยอมให้อภัย และไม่คิดที่จะโกรธแค้นจูเลีย จากนั้นทั้งสองก็เริ่มลงมือฝึกคาถาที่ริชาร์ดให้มา เพื่อจะได้ทำให้ครบทั้ง 12 คาถาแล้วตามเข้าไปหาคนอื่นๆ กลับมาที่ทางฝั่งของอลิสกับเควนติน ที่ในตอนนี้ทั้งสองกำลังร่วมทานอาหารอยู่กับพ่อแม่ของเธอ และพออลิสเห็นว่าตอนนี้ได้โอกาสแล้ว เธอจึงแอบบอกให้เควนตินพาพ่อออกไปที่อื่น ซึ่งเควนตินก็แกล้งเข้าไปบอกว่าเขาอยากดูหนังสือกฎเวทมนต์ของพ่ออลิส แล้วขอให้ช่วยพาเขาออกไปดูมันที และพอเควนตินกับพ่อได้พากันออกไปข้างนอก อลิสก็เข้าไปกระซิบเพื่อจะถามแม่เกี่ยวกับเรื่องของโจ แต่พอสเตฟานีได้ยินแบบนั้น เธอก็พูดออกมาเสียงดังว่าฉันรักโจ โดยที่ไม่กลัวเลยว่าสามีจะมาได้ยินเข้า อลิสจึงถามแม่ว่าทำไมถึงไม่กลัวพ่อรู้เรื่องนี้ สเตฟานีจึงบอกไปว่าพ่อของเธอรู้ตั้งนานแล้ว และเขาก็รักโจจะตาย เพราะถึงแม้ว่าพ่อจะเป็นคนอ่อนไหวง่าย แต่เขาก็คิดหาทางให้โจมาช่วยทำงานให้ ซึ่งตอนนี้ทั้งสองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในฐานะเพื่อน ต่อจากนั้นแม่ของอลิสก็ยอมให้เธอกับเควนตินได้เข้าไปพบกับโจ อลิสจึงขอคำแนะนำจากเขาว่าจะช่วยเพื่อนของเธอที่ติดอยู่ในเนเธอร์แลนด์ออกมาได้ยังไง โจก็บอกว่าทั้งสองคนจะต้องร่ายเวทมนต์อยู่ที่โลกเพื่อจุดไฟส่งไปที่นั่น เพื่อนที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์จะได้เห็นแสงไฟว่ามันออกมาจากน้ำพุบ่อไหน แต่พออลิสถามกลับไปว่าพวกเธอต้องร่ายเวทมนต์ยังไง โจก็บอกว่าทั้งสองจะต้องร่ายมันผ่านทางเซ็กซึ่งก็หมายความว่าทั้งคู่จะต้องโอโมะจะมะไปด้วยแล้วร่ายเวทมนต์ไปด้วย แล้วโจก็สอนเทคนิคต่างๆให้กับเควนติน เพื่อให้เขาได้นำเอามันไปใช้ในคืนนี้ ส่วนทางฝั่งของจูเลียกับเคดี้ที่ตอนนี้ทั้งสองได้ฝึกมาจนถึงคาถาย้อนกลับที่เป็นคาถาสุดท้ายแล้ว และในระหว่างนั้นพิซซ่าที่ทั้งสองคนสั่งเอาไว้ก็ได้มาส่งพอดี แต่ทว่าพอจูเลียออกไปรับแล้วกลับเข้ามาในห้อง จู่ๆเธอก็เห็นว่าเข็มของนาฬิกามันกำลังหมุนย้อนคืน ทันใดนั้นก็มีคนมาเคาะที่ประตู และพอจูเลียเปิดออกไปดูก็เจอกับคนส่งพิซซ่าคนเดิม ที่ได้เอาพิซซ่ามาส่งให้กับพวกเธออีกครั้ง ทั้งสองจึงสงสัยว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น เพราะเวทมนต์ที่พวกเธอกำลังฝึกอยู่มันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเวลาได้ ทันใดนั้นพวกริชาร์ดที่กำลังทำโปรเจกต์อยู่ในห้องก็ดีใจออกมา เหมือนกับว่าพวกเขาทำอะไรบางอย่างสำเร็จแล้ว ต่อจากนั้นริชาร์ดจึงออกมาหาทั้งสองคน แล้วอธิบายว่าสิ่งที่จูเลียกับเคดี้ได้เห็นเมื่อกี้ มันเป็นเวทมนต์ที่พวกเขาร่ายขึ้นมาเอง เคดี้จึงถามกลับด้วยความสงสัยว่ามันเป็นไปได้ยังไง เพราะการที่จะทำแบบนั้นมีแค่แม่มดแห่งเวลาเท่านั้นที่ทำได้ ริชาร์ดจึงบอกว่าตอนนี้เขาทำวิจัยเสร็จแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องค้นหาพลังที่ผิดพลาดอีกต่อไป เพราะใครสักคนได้มีพลังนั้นอยู่แล้ว ที่สามารถทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ซึ่งคนคนนั้นก็คือพระเจ้า และโปรเจกต์ที่พวกเขากำลังทำอยู่ในตอนนี้ก็คือการอัญเชิญพระเจ้านั่นเอง กลับมาที่ทางฝั่งของเควนตินกับอลิส พอทั้งสองเตรียมตัวพร้อมกันแล้วก็เริ่มกินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกัน แล้วร่ายเวทมนต์ตามที่โจได้บอกมา จนในที่สุดแสงไฟของทั้งคู่ก็ส่องไปถึงยังเนเธอร์แลนด์ ซึ่งพอเพนนีได้เห็นแบบนั้นก็รู้ว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของเควนตินแน่ เขาจึงรีบหายตัวไปที่น้ำพุบ่อนั้น แล้วกระโดดลงไปก่อนที่พวกอีฟจะพากันตามมาทันทำให้เพนนีได้กลับไปที่โลกอีกครั้ง และได้พบกับเควนตินที่กำลังร่ายเวทมนต์อยู่กับอลิส